น้องแก้มมาล้างจานนะคะวันนี้ คนเก่งค่ะ ล้างจานค่ะ กินข้าวเสร็จก็ล้างจานนะคะ แม่บ้านค่ะ แม่บ้านแก้มนะคะ ล้างจานค่ะ เก่งมากเลยนะคะ น้องแก้มบอกหนูจะล้างให้สะอาดสะอาดเลยค่ะ ล้างจานล้างช้อน คว่ำไว้ให้แห้งนะคะ